ไข่ตุ๋นเกินเกินเกิน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันจะออซ้อเกินไปแล้วมั้ง อะ มันออซ้อเกินไปหรือเปล่า หลังใหญ่นะเนี่ยเนาะบ้านเนี้ยเนาะ เอาไปส่งใครบ้าง
มันไปย้ายมามั้ง ไม่ใช่ของใหม่
ของเก่า
ไปย้าย
สงสัยไปย้าย
ไปย้ายมาแบบ
โอ้โห ไข่ตุ๋นโอ้โหอชอเหรอลูกอซอแม่ด้วยอซอแม่ด้วยโอ้โหอซอพ่อด้วยโอ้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  อิงอิงแอบแนบชิด <laughs> แอบ อะไรจะขนาดนั้นล่ะเนี่ยฮะ ไข่ตุ๋นมันน่าหมั่นไส้นะไข่ตุ๋น อะไรจะขนาดนี้ โอ้ยเอาเซาะ เป็นที่หนึ่ง ง่วงนอนละมั้งเนี่ยฮะ เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว ไปนอนไปขึ้นไปบน นอนนอน นั่นแหละขึ้นไปบนนอนแล้วเดี๋ยวก็ถึง มันฟังรู้เรื่องหมดเลยนะพ่อเนาะ ใครๆก็ว่าไข่ตุ๋นน่ารักเนาะ หลับเลยลูกนอนนอนเลยหลับเลยนอน หลับสักแป๊บ